มาอีกแล้วครับปืนฉีดน้ำครับ ตัวนี้คือรุ่น P เก้าสิบ นะครับ หรือถ้าเกิดใครเคยเล่นเคาน์เตอร์ก็จะประมาณ สามสิบสาม นั่นเองนะครับ ปีนี้ผมตั้งเป้าว่าจะเป็นช่องที่รีวิวปืนฉีดน้ำที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมาเจอวิดีโอนี้กดติดตามผมไว้เลย จะมีปืนฉีดน้ำอีกเพียบบอกเลยว่าหลายสิบรุ่นแน่นอนในปีนี้นะครับ ก็คิดดูดิครับนี่เพิ่งเดือนกุมภาผมเริ่มรีวิวแล้ว กุมภามีนาเมษาในสามเดือนนี้เพื่อนๆจะได้เจอกับปืนฉีดน้ำแบบกระห่ำแน่นอนนะครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
มาดูกันครับตัวนี้ P เก้าสิบ นะครับ แกะดูเลยไม่ต้องพูดไม่ทำเพลงนะครับเขาบอกว่ายิงไกลเจ็ดเมตรนะครับอ่าก็เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะปีนี้ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าเหมือนเดิมมาแรงเหมือนปีที่แล้วนะครับมาดูกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องประกอบเองด้วยนี่โอ้อุปกรณ์เพียบอ่า น่าจะต้องประกอบเองก่อนด้วยนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยเท่จังอันนี้ก็เป็นพวกอ่าแบตเตอรี่นะครับ อ่าก็จะเป็นอ่ามันเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องชาร์จแบตอะไรอย่างนี้นิดนึงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนโอ้ยติดอีกอืมอืม นี่ อ่าโอเคนี่นะครับตัวปืนฉีดน้ำของเราจะเป็นแบตเตอรี่แบบนี้ระบบชาร์จแบตมีสายชาร์จมาให้พร้อมนะอ่าอันนั้นค่อยว่ากันนะครับมาดูที่ตัวปืนของเรานะครับนี่คือรุ่น P เก้าสิบ นะเท่ อ่าต้องต่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อมีศูนย์เล็งข้างบนใช่ไหมมีที่เปิดปิดน้ำโอ้มันกระบอกปืนข้างหน้าอ่ะโอเคผมเริ่มใส่ไหนก่อนดีเนี่ย <laughs> อ่าอันนี้เหรออ๋อใส่เข้านี้ที่จับที่จับใช่ไหมอ่า ฮึบต้องใส่หน้าใส่หลัง อืมอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน <laughs> ใส่เข้าไปต้องยัดเข้าไปเนี่ย ปึ๊บ ไม่เจอ <laughs> หรือว่ามันจับข้างหน้าอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เหมือนกันยังยังไม่รู้วิธีการใช้งานมาเลยนะครับอันนี้ใส่อ่ะต้องดูแบบซะแล้วอ๋อโอเค อ่ะแบบมันก็คือเป็นอย่างนี้ใส่เข้าไปด้านนี้ <laughs> เออ อ่าโอเคใส่เข้าไปข้างหน้าค่อยๆดันเข้าไปเทียร์ล็อกเทียร์ล็อก ข้างหลังเอาให้เข้าปุ๊บ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับมือเหมือนเป็นศูนย์เล็งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มีเป้าเล็งหรอก <laughs> อ่าปุ๊บตรงนี้นะครับอันนี้คือ อ่าอันนี้ใส่ปลอกไม่ใช่ ก็บอกปลอกปืนทั้งหมดอ่านี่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 อ่าใส่อย่างงี้ครับเอ๊ะ เอ๊ะอ้าวงงไปแล้วผม ใส่อย่างงี้ อ่าโอเคหัวกระบอกเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เอาไว้ใส่น้ำหรือเปล่าใช่ไหมเผื่อบางทีแบบเราจะเปิดสำหรับเติมใส่ขวดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้ได้แต่ถ้าไม่ได้ใช้ตรงนั้นเราก็ปิดไป นี่นะครับปุ๊บปิดไปอย่างนี้นะอะไรเข้าได้นะทีนี้ก็เหลือตัวตรงนี้นี่แหละมันติดยังไงเนี่ย มันตัวยิงแบบนี้เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงผมถือออกไม่หมดหรือเปล่าของ ปึ๊บ A A A โอ้ มันมีสองรุ่นครับอ่ะรุ่นหนึ่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอีกรุ่นหนึ่งเป็นแบบนี้นะ อ่าถ้ากับว่าตอนนี้ที่ผมตัวที่ผมได้มาจะเป็นรุ่นนี้นี่นี่นี่มันจะมีสองรุ่นนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ อ่า มี P เก้าสิบ กับ AUG ถ้ากับว่าของผมเนี่ยคือรุ่น AUG นะอ่าโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมขอโทษด้วยผมก็จะผิดไปนิดนึงนะครับรุ่น AUG ครับจะเป็นแบบนี้ที่ถือตรงนี้แล้วก็มีที่จับด้านหน้านะครับถ้ารุ่น P เก้าสิบ จะเป็นแบบนี้เป็นแบบกลมๆเหมือนสามสิบสามในเคาน์เตอร์ที่ผมบอกนะครับดูที่ตรงตัวนี้ได้บอกเนี่ย AUG เห็นไหมครับนี่ AUG ตัวนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันคือที่จับด้านหน้านะครับเราก็จับใส่เข้าไปที่ด้านหน้าตรงนี้ อ่าโอเคเข้าใจแล้ว อ่ะเนี่ยเวลาถือเหนี่ยวเราก็จะได้จับเหนี่ยวอย่างนี้ ปิ้ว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 ประมาณนั้นนะครับอ่าตัวนี้ไว้ใส่ขวดน้ำด้านบนเหมือนที่บอกนะหรือว่าถ้าไม่นั้นก็แค่แบบเปิดเติมน้ำตรงนี้ได้นะครับส่วนแบตเตอรี่ครับที่ด้านหลังตรงนี้นี่อ่ามีไขควงมาให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็ไขมาเปิดดูนะอึ๊บ หวังว่าจะใส่ไม่ยากนะส่วนมากพวกเนี้ยชอบมีปัญหาเรื่องการใส่ ไอ้ แบตเตอรี่นะครับมันชอบแบบไม่ลงล็อกอะไรอย่างงี้เฮ้ยโหน่าจะได้อยู่ช่องใหญ่อยู่นะครับแบตเตอรี่ก่อนมาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ฟึบ อืม โอเคเข้าไปแบบนี้แล้วก็ต้องหาวิธีเก็บเนี่ยแหละตอนเก็บเนี่ยแหละเก็บยังไงก็ได้ให้มันปิดเข้าได้นะครับ พยายามอ่าเฮ้ยตัวนี้ไม่ยากตัวนี้ช่องเก็บใหญ่โอเคเลยนะครับแล้วก็อยู่ที่ด้านหลังก็จะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยโดนน้ำอยู่แล้วนะครับก็ดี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 เพราะว่าพวกปืนฉีดน้ำไฟฟ้าตรงนี้ไม่ควรไม่ควรให้น้ำเข้าทางด้านตรงส่วนแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับหรือพูดง่ายๆจะเอาไปจุ่มน้ำเงี้ยก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวระบบแบบดูดน้ำด้วยนะครับมันอยู่ไกลน่าจะไม่ใช่ระบบดูดน้ำก็คือเติมน้ำด้านบนอย่างเดียวนะเดี๋ยวลองยิงดู อ่ามีแบตเตอรี่พร้อมนะครับโอเคเลยนะ โอเคได้อยู่ครับนี่อ่ะประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเหมือนเดิม ลงไปลองเล่นข้างล่างดูกันนะครับลองน้ำแบบเติมน้ำธรรมดาหรือว่าเอาน้ำใส่ขวดสามารถใช้ได้ไหมตัวนี้มันเหมาะกับปากขวดของเมืองไทยไหมเดี๋ยวต้องลองใช้ดูกันนะครับมาลองเล่นกันตัวนี้คือรุ่น AUG นะครับไปมาลองเล่นกันดูเลยครับอย่างที่เห็นไปนะครับตัวนี้มันไม่มีระบบดูดนะเป็นระบบเติมน้ำอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เปิดตรงนี้เติมน้ำไปเลยนะครับอ่า ดูนะครับว่าใส่ได้ประมาณเท่าไหร่ขวดที่ผมใช้ขวด หนึ่งจุดห้า โอ้โหนิดเดียว <laughs> ใส่น้ำได้ค่อนข้างน้อยครับอาจจะต้องใช้ตัวเสริมแล้วก็ติดขวดน้ำไปเลยอะไรประมาณนั้นนะอ่าโอเคมาลองดูกันนะครับ <laughs> ยิ่งแบบน่ารักน่ารักน่ารักนะครับ นี่ มันอาจจะดูเหมือนไม่แรงไม่ไกลแต่เพื่อนสังเกตตรง ตัวน้ำดีๆครับคล้ายๆว่ามันออกเป็นกระจุกที่ใหญ่พอสมควรเห็นไหม อ่า เรียกได้ว่าคือไม่ได้ไกลไม่ได้แรงแต่ว่าน้ำออกเยอะหน่อยเป็นกระจุกกระจุกประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เฮ้ย ข้อดีที่ผมจะอย่างนึงคือเบาสบายมากที่ผมถือแบบเบาสบายเล่นได้ชิวๆเลยนะครับนี่ อ่าแต่ข้อเสียของเขาก็คือใส่น้ำได้น้อยพอใส่น้ำได้น้อยมันก็เลยเบานั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าเล่นขำๆแล้วกันอันนี้นะเออเจ๋ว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  เนี่ยแล้วมันก็ไม่มาโดนช่วงหลังแบตเตอรี่เลยนะครับก็ปลอดภัยแน่นอนนะเอน้ำหมดก็เติมเอาอย่างนี้ก็โอเคนะก็ไม่ต้องดูดไม่ต้องอะไรให้ยากน้ำหมดก็กรอกเติมอย่างนี้ง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลานะอ่าบางทีดูดใช้เวลานานใช่ไหมครับอันนี้แล้วก็เติมปุ๊บแล้วก็ได้เลยบรรจุกระสุนอย่างรวดเร็วตัวนี้อ่าอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยแล้วสีเหมือนโกโกวาเลยนี่ปืนโกโกวาป่ะเนี่ย <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่างไรถ้าเกิดใครสนใจนะครับลิงก์ที่ใต้วิดีโอนะครับผมพยายามหาให้หลายแพลตฟอร์มเลยนะครับสวยตัวนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นเขาคือน้ำหนักเบาอาจจะใส่น้ำได้ไม่มากแต่ว่าน้ำหนักเบาเล่นเรื่อยๆแล้วก็เติมน้ำเร็วไม่ต้องมารอดูดไม่ต้องอะไรเงี้ยเทกรอกปุ๊บเติมได้เลยนะอ่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับปีสองพันยี่สิบห้านี้กับปืนฉีดน้ำนะครับ นะครับไงผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสนใจก็จัดตัวนี้หรือจะยังไม่สนใจดูตัวอื่นอีกได้ครับผมยังมีรีวิวเยอะแยะมากมายที่ผมบอกไปปีนี้จะต้องเป็นช่องที่รีวิวปืนฉีดน้ำมากที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับอ่ะเราดูตัวหน้าก็ได้ถ้ายังไม่ถูกใจนะครับแต่ถ้าถูกใจก็จัดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยเย้ เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ